โชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับชาวราศีพฤษภเลขโชคลาภของคุณนั้นจะมาจาก แหมดาวมันกระตุ้นเป็นเลขใกล้ตัวซะด้วยนะครับนั่นก็คือเลขที่มาจากเบอร์โทรศัพท์ครับ แต่เบอร์โทรศัพท์ของใคร <laughs> เบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อฮะ เบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อที่ของคุณใช้อยู่เออผลรวมก็ได้หรือเลขชุดที่จดจำได้ง่ายก็ได้คุณพ่อใช้หรือเลขสี่ตัวท้ายก็ได้คุณพ่อใช้เลขโทรศัพท์อะไรเอาเลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อไปเสี่ยงโชคได้จ้านะครับบางคนก็จะใช้สี่ตัวท้ายหรือผลรวมของสี่ตัวท้ายหรือผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดก็ได้นะครับขอให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อเป็นใช้ได้เพราะมันเป็นเลขติดตัวของคุณพ่อจะให้โชคสำหรับชาวราศีพฤษภครับ แต่พฤษภครับเมื่อพูดถึงโชคชะตาแล้วมันก็ยังคงมีความหวังและยังคงมีโอกาสแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมในดวงชะตาในปักนี้ต้องบอกเลยว่าพฤษภต้องระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก นะครับเพราะว่าดาวเดินในลักษณะนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของความคิดทัศนคติที่ทำให้ชาวราศีพฤษภว่าช่วงนี้มีเรื่องให้คิดมากเรื่องให้วิตกเรื่องให้กังวลอยู่ค่อนข้างเยอะหรือมีเรื่องที่จะต้องหวาดระแวงหรือมีเรื่องที่จะต้องคิดถึงอนาคตเพราะว่าภาพรวมดวงชะตามันเกิดดาวพระราหูเข้าทับมาตั้งแต่เดือนกันยามันมีเรื่องอารมณ์การเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่แล้วบวกกับจังหวะดาวคู่แตกหักเดินเข้าตำแหน่งความคิดร่วมด้วยจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นเริ่มที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรที่มันเด็ดขาดขึ้นชัดเจนขึ้นแต่ต้องใช้ความอดทนเป็นหลักอย่าเพิ่งใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่าเอาเหตุผลขึ้นมามากเกินไปเขาบอกว่าต้องอดทนรอดูสถานการณ์ต่ออีกหน่อยแล้วมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับช่วงนี้ สิ่งที่จะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวราศีพฤษภคือเรื่องของอารมณ์เรื่องเกี่ยวกับคำพูดเรื่องเกี่ยวกับปัญหากับแฟนและคนรักและคนในครอบครัวด้วยเพราะดาวในเรื่องของเจ้าอารมณ์คำพูดความคิดมันบางทีมันคิดอะไรแล้วมันก็ไปลงกับแฟนไปลงกับคนใกล้ตัวมันเลยทำให้บรรยากาศภาพรวมคนในครอบครัวนั้นค่อนข้างที่จะอึมครึมดังนั้นพฤษภขอให้ใจเย็นๆเป็นพิเศษเพราะช่วงดาวย้ายดาวใหญ่เปลี่ยนแปลงเข้าทับในตำแหน่งความคิดและความสำเร็จจึงทำให้ชาวราศีพฤษภมีภาวะเรื่องของอารมณ์และความคิดความเครียดมากเป็นพิเศษต้องระวังนะครับดังนั้นไพ่พยากรณ์ได้ฝากบอกชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่าในปักนี้เป็นยังไงนะครับปักนี้คือมันเป็นการเดินทางไปหาผู้ใหญ่นะครับเขาบอกว่าต้องไปดูแลคนแก่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่อนะครับสำหรับใครที่คุณพ่อยังอยู่นะฮะก็คือช่วงนี้คุณพ่ออาจจะมีเรื่องสั่งเสียอาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจมีเรื่องที่ให้ คิดให้วางแผนตัวแปรสำคัญอยู่ที่คุณพ่อด้วยคุณพ่ออาจจะมีเรื่องไหว้วานหรือหัวหน้าเจ้านายอาจจะมีเรื่องไหว้วานให้คุณทำหน้าที่สำคัญสำคัญแทนท่านดังนั้นช่วงนี้ในช่วงปักแรกถ้ามีเวลาวันพ่อกลับบ้านกลับไปขออโหสิกรรมกลับไปกราบเท้าคุณพ่อก็จะเสริมดวงให้ชาวราศีพฤษภเจอพบเจอเจอเรื่องที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นเสริมดวงด้วยการกราบขอขมาขออโหสิกรรมให้กับคุณพ่อแต่ถ้าบางคนบอกแก่แล้วคุณพ่อไม่อยู่แล้วทำยังไงก็ทำบุญกรวดน้ำให้ท่านซะใส่บาตรในอาหารที่ท่านชื่นชอบนะครับสวดมนต์ไหว้พระสมาทานศีลและกรวดน้ำให้ท่านก็เป็นการชดเชยให้กับคุณพ่อได้เช่นเดียวกันครับ